สวัสดีสวัสดีแม่พี่น้องยินดีต้อนรับสู่ช่องกอบกานต์ Channel พากินพาเที่ยวพี่น้องมันจะพาพี่น้องมาเบิ่งวิธีล้างหัวพิมพ์เนาะพี่น้องหัวพิมพ์ป้ายโฆษณาเนาะพี่น้องหัวพิมพ์ใหญ่พี่น้องตรงนี้นะยังมาใกล้ๆมาใกล้ๆเลย เดี๋ยวจะมีวิธี ล้างหัวพิมพ์เบิ่งพี่น้อง พิมพ์ไปแล้วสีมันบ่งามเนาะพี่น้องเนาะ พิมพ์ไปแล้วเนี่ยสังเกตสังเกตจากตรงนี้นี่ครับพี่น้องเบิ่งนี่ สีมันสีบ่งามเนาะ สีมันสีลายๆก็เลยมาล้างแล้วก็มาล้างแบบนี้ผมบอกวิธีล้างเนาะ เนี่ยพี่น้องวิธีล้างต้องใส่สลิงไว้นี่ด้วยพี่น้อง เอาเต็มสลิงก็ได้ได้บ่แม่นว่าตามตามประมาณเนาะ ล้างก็ต้องใส่แบบนี้พี่น้องข้างล่างก็ต้อง ประมาณนี้เนาะพี่น้องซองมือไก่ๆซองมือโซเว่น ไก่อันนั้นนั่นได้ นี่พี่น้องวิธีล้างก็สิประมาณนี้เนาะพี่น้อง ล้างหัวเนาะพี่น้องล้างหัวพิมพ์เนาะ หัวพิมพ์มันสีลายเด้พี่น้อง สีล้างหัวนี่สีเหลืองเนาะพี่น้องนี่ตัวนี้สีเหลืองเนาะ นี่เป็นสีแดงนี่สีล้างอยู่สามหัวพี่น้องว่าสีมันบ่งามเนาะ สีมันงามแล้วก็สีล้างใหม่เนาะ ประมาณอาทิตย์อาทิตย์ละเทื่อเนาะล้างหัวเนาะ แต่สีมันดีก็บ่ได้ล้างเนาะ งานหลายในส่วนนี้ไปเลือกตั้งเนาะ ไปเลือกตั้งมันหลายเนาะ น้องนี่ก็คือโซเว่นเด้อพี่น้อง นี่โซเว่น อืมพี่น้องเห็นปะนี่ก็คือ นี่พี่น้องเนาะตัวนี้จะมีสายตัวเขาไหลสีเนาะ อ่าข้างล่างก็ต้องตัวนี้สายสีมานะพี่น้องเอานางยางหลัดไว้ข้างล่างเนาะ สีหูอยู่แต่ว่าเว้ยบ่ว่าครับช้างพิมพ์ก็ต้องหูแล้วเนาะ <laughs> เนี่ยพี่น้องก็ต้องประมาณนี้เนาะ เห็นบ่เห็นบ่พี่น้องว่า ประมาณนี้เนาะ เราก็มาดูว่ามันมีเศษบ่ นี่เนาะมันจะมีเศษกับ เศษตะกอนเพื่อนเศษหัวสีสีเนาะ นี่คือหัวพิมพ์นะพี่น้องหัวพิมพ์ป้ายโฆษณาเดี๋ยวประมาณหัวปลาคอเด้ พี่น้องเห็นป่ะตัวนี้จะเป็นเส้นสีทางทางบ่หัดไว้เนาะสีมันก็สีโซเว่นมันสิลงมาทางนี้เด้ โซเว่นมันสิลงมาทางนี้เฮาก็ต้องเฮาสิล้างแล้วเฮาก็แกะหนังยางออก เฮาก็สิล้างสีแดงต่อเฮาก็ลัดสีแดงไว้เนาะพี่น้อง คล้ายๆตัดผมนะหนีบไว้ข้างบนนั่นเด้ ก็สิประมาณนี้แหละ
เอ้าเว้าเว้าผู้เดียว
นี่แหละพี่น้อง ตัวนี้ก็ลัดสีแดงไว้เนาะเพราะเฮาสิล้างสีแดงต่อเนาะ สีล้างอยู่สามสีพี่น้องสีมันบ่ค่อยดีนะไปข้างหน้า นี่พี่น้อง นี่คือโซเว่นเด้อพี่น้องเนาะ นี่ก็ต้องมาเปิดพาตัวนี้ก่อน นี่พี่น้อง นี่เปิดเนาะ มันมาสิล้างบ่มันล้างได้เด้ เดี๋ยวพี่น้อง มันก็ล้างหัวเนาะล้างหัวแดงบ่เนี่ย มันมีทั้งหมดมันมีอยู่แปดหัวเนาะแต่บ่ได้ใส่แปดหัวใส่สี่หัวเนาะ เห็นบ่
อืม
เห็นบ่
เป็น
เห็นบ่พี่น้อง ต้องดึงขึ้นมาแบบนี้เด้อพี่น้องอันดับแรกเนาะ เพราะว่ายันเศษมันให้มันดึงทบขึ้นเด้เป็นว่ามันเป็นสี เห็นบ่ มันบ่มีปกติมันจะมีเศษอันดำๆดำๆเนาะเศษสีมันเนาะ ได้บ่ มาพี่บัดนี้
โอ้ย
อ๋อแล้วคือน้ำเทิงก็บอก คือน้ำเทิง
ยัง
นี่หัวพิมพ์เนี่ยพี่น้องหัวพิมพ์หัวใหญ่เนาะเครื่องใหญ่เนาะ เครื่องของญี่ปุ่นนะพี่น้องของจีนของญี่ปุ่น บ่แพงแล้วมันเจ็ดแปดแสนนี่แหละ <laughs> น้องตะแก่ซื้อเลยมันซื้อเอง <laughs> เครื่องยังบ่รู้จักยี่ห้อมันจักซื้อยี่ห้อมันเครื่อง รู้จักแต่เครื่องละเอียดจักยี่ห้อมันเนาะ ในเครื่องใหญ่เนาะ ใหญ่สุดหนาใหญ่ประมาณสามเมตรยี่พี่น้อง หลังหัวพิมพ์เครื่องตัวใหม่เลยนี่พี่น้องเพิ่งจะออกมา ปี สองพันสิบเก้าบ่เครื่องตัวนี้ ประมาณสองพันสิบเก้า ปกติเครื่องรุ่นเก่ามันเป็นสีแดงๆเนาะพี่น้องตัวนี้เป็นสีขาวๆสีสีสีบอลบ่สีบอลเงินเนาะเพิ่นเนาะ ประมาณสามสลิงพี่น้อง สองหรือสามเลยสามตัวนี้นะสี่ตัวนี้เนาะ สี่ตัวนี้พี่น้อง มันต้องปิดเครื่องก็ได้พี่น้องคันบ่ปิดเครื่องไฟมันดูดได้พี่น้อง อันดับแรกก็ต้องปิดเครื่อง อืมพี่น้อง มือต้องไวเนี่ยได้บ่แม่นไวแต่อันนี้ได้ <laughs> โอเคพอสีแดงเอาเปลี่ยนสีฟ้าบัดนี้ อ่ามันคือเก่าสีฟ้า เอาพี่ เปลี่ยนคือเก่าพี่น้อง อืมสีฟ้า เขาก็สีแดงเขาแล้วแล้วเขาก็พอเนาะพี่น้องเอาเปลี่ยนมาสีเป็นสีฟ้าเนาะบัดนี้ ล้างหัวเนาะพี่น้องล้างหัวเครื่องเพื่อหัวเครื่องพิมพ์เนาะ เครื่องพิมพ์ป้ายโฆษณาพี่น้อง เขาก็มาเปลี่ยนเป็นสายสีฟ้าเนาะพี่น้องบัดนี้ ว้า ดึงมาเลยพี่น้องแต่อย่าดึงตัวถีบแล้วถึงสายไฟขาดนะพี่นะห้อยนะ นี่เลยพี่น้อง นี่คือสายสีฟ้าเนาะ มันจะมีสีฟ้าสีดำสีแดงมันมีสีสายเนาะพี่น้องทั้งหมด นี่ก็มีสีดำตัวนี้นี่นี่คือสายอันมันเนาะ สายตัวนี้มันพวกเครื่องปั๊มป้ายโฆษณาแต่เครื่องละเอียดล้างบ่เป็นพี่น้อง ง่ายมันล้างง่ายเนาะ ต้องมีสลิงนี่แหละอันดับแรกบ่มีสลิงนี่คือว่าใช้บ่ได้ล้างบ่ได้เด้ สลิงพลาสติกมันโซเว่นมันสิอะไรเด้สิกัดได้ มันเป็นสลิงแก้วเด้ สลิงมันเจ็ดแปดร้อยบ่เขาซื้อมา มันต้องเป็นสลิงไว้นี่พี่น้อง สลิงแก้วเนาะถ้าเป็นสลิงพลาสติกบ่ได้เพราะว่าโซเว่นมันสิกัดพลาสติกเนาะ มันสะอาด เห็นบ่ นี่เห็นบ่ข้างล่างมันจะมีสีลงมาเห็นบ่ ถ้าเราบ่หัดข้างล่างไว้มันก็สิแหลลงข้างล่างหมดบ่ลงนี่เด้อ อืม สิประมาณนี้นะพี่น้อง มาอีกสลิงสุดท้ายพี่น้องพอแล้ว ล้างหลายเสียเวลาพิมพ์งาน เห็นบ่ มันจะเห็นมันอยู่ในมันลึก พอแล้ว เดี๋ยวเราเปิดเครื่องอีกแป๊บหนึ่ง เปิดเครื่องแล้วเราก็มาไล่ก่อนเนาะพี่น้อง ไล่สีก่อนเด้อพี่น้อง ก็จะไล่สีฟ้าก่อนเนาะ มันต้องไล่ก่อนเด้ ถ้าบ่บ่ไล่แล้วโซเว่นมันยังยังสิค้างอยู่บ่เด้ต้องไล่สีออกก่อน นี่เนาะ มันต้องไล่ประมาณนี้ แล้วก็ไล่สีออกไล่สีแล้วก็เราก็มาหักไว้เนาะ บ่ให้บ่ให้ลมมันเข้าเด้ ปกติมันลมมันเข้าแล้วมันสิ สีมันสิเป็นเป็น กลางๆอยู่ เอาไว้เราก็ปิดฝา ฝาแล้วเราก็เปิดปล่อยมาบัดนี้เห็นบ่สีมันก็สิค้างท่อเห็นบ่ ประมาณนี้อันสีแดงเนาะมัน จะไหลไหลทุกสีที่เราล้างเนาะพี่น้อง ถ้าบ่ล้างเราก็บ่ไหลมันคือสีดำเราบ่ได้ล้างมันเนาะเราบ่ต้องไปไล่มันเนาะ เราบ่ล้างก็คือว่าโซเว่นมันยังค้างอยู่ในหัวมันเด้ ตัวที่เราล้างไปบักหนึ่งโซเว่นที่เราล้างไป เราก็มาหักไว้เนาะ ห้องอันนี้ที่ว่าห้องบ่แม่นหยังเด้พี่น้องในห้องเพราะว่ามันปิดบ่อยู่แล้วล้างดูโพด ปกติน่ะมันก็จะแบบนี้แหละบ่ต้องห้องมันเนาะ ถ้ามันเราเปิดดูเปิดอันนั้นมันก็สิเป็นประมาณนี้แหละ ต้องห้องไม้ซีมันรั่วเนาะ เห็นบ่สีมันก็สิขึ้นมา ต้องล้าง สีเหลือง ประมาณนี้เนาะ พอแล้วใช่ไหม เห็นบ่ สีมันก็สิขึ้นมาประมาณนี้ เสร็จแล้วบัด เดี๋ยวรอเบิ่งสีก่อนแล้วจะปิด ไม่ถูก อืมเราก็ไล่สีก่อนเนาะ ก็เสร็จ ก็สิเปื้อนหน่อยจักหน่อยเด้อพี่น้องถ้าล้างหัวเนาะ ถ้าบ่ล้างมัน โอเค แล้วก็จะมาพิมพ์มันพี่น้องก่อนก็ได้พิมพ์เอาพิมพ์แกมพิมพ์เนาะ แกมพิมพ์เดี๋ยวมื้อหน้าเดี๋ยวมื้อหน้าสิสอนนั่น
สิเห็นบ่ล่ะ
เดี๋ยวมื้อหน้าสิสอนนั่นพิมพ์งานนะพี่น้องอันนี้ครับตัวนี้โปรแกรมนี้เนาะ อืมเอาสิมาประมาณนี้เนาะพี่น้องก็คือว่างานเอาลิฟต์มาเนาะ เอามาเพิ่มจำนวนนั่นเองเนาะ โปรแกรมพิมพ์มาสิเพิ่มเพิ่มจำนวนนี้เลยก็ได้เลยพี่น้อง อันนี้คือหาชิ้นเนาะก็ใส่หาเนาะ เนี่ยก็เว้นวรรคตรงกลางเนาะใส่สิบเซน ใส่หนึ่งร้อยเนาะตรงนี้มันจะเว้นวรรคเนาะ โอเคนะพี่น้องก็คือพิมพ์เลยเนาะ เนี่ย ไปเบิ่งได้กัน
เอาไปก่อนนะ
เห็นว่าสีมันดีกว่าเก่าบ่ ต่างกันบ่กับตัวนี้เห็นบ่เห็นบ่นี่พี่น้อง ตัวนี้มันจะเป็นมันจะเป็นรอยจังหน่อยมันเป็นรอยเป็นรอยเห็นบ่ ตัวนี้เห็นบ่เนียนบ่ แน่นเนาะเอาหลังออกใหม่เนาะ เนียนแล้วเนาะ เออเบิ่งได้ใกล้ๆเนาะ อ่า เนาะพี่น้องสีมันสวยกว่าเก่าแม่นบ่ เฮาก็บ่ต้องฉีดดุเนาะปกติเฮาก็ต้องฉีดดุแน่เนาะ โอเคมาเปลี่ยนมาพี่ โอเคเนาะพี่น้องสวัสดีเนาะพี่น้องคลิปหน้าพบกันใหม่อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ นำด้วยพี่น้องบ๊ายบายบ๊ายบาย